โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนทุกท่านนะครับ ก็อยู่เฮียลิเช่นเคยเพื่อนๆครับในช่องของเฮียอลิจวิจเลนี ไอที่กูลากยาวๆนี่คือกูนึกไม่ออกว่ากูจะเล่นกูจะเอาลงคลิปช่อง X อะไรดีนะครับแม่งมีหลาย X เกินแม่งครับ เอาเป็นว่า X3 แล้วกันบอกว่า X3 ไว้ก่อนนะแต่ไปลง X ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ <laughs> ก็ฝากเพื่อนกด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เฮียกันด้วยบ้างครับเรามาอยู่ที่หน้าเกมของ Spin and Score Mega Way นะครับหรือว่าเกมพี่ทอภาคฟุตบอลนั่นเองนะครับภาคบอลโลกโอเค ลุยกันเลยดีกว่าเพื่อนครับไม่ได้มาตาม Lucky Time นะ ให้ดูบรรยากาศในกลุ่มแทนแล้วก็เหมือนกันแล้วเพื่อนทุยไอ้เหี้ยแม่งลิ้นพัน ให้ดูบรรยากาศในกลุ่มแทนแล้วกันเพื่อนๆครับบรรยากาศในกลุ่มก็จะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันอยู่ตลอดเวลานะช่วงไหนไม่มี Lucky Time เข้ามาเราก็ มาดูเพื่อนๆเป็นแนวทางได้นะครับเวลาแจ้งมาก็จะแจ้งแบบนี้เพื่อนครับหลักๆก็จะเป็น Pragmatic Joker แล้วก็ PG นะครับ แต่ก็อย่าไปหวังอะไรกันมากนะครับดูไว้เป็นแนวทางพอมันก็ไม่ได้การันตีว่าจะทำให้เราได้ชัวร์แตกชัวร์บวกชัวร์ไม่ใช่นะครับอ่ะประมาณนั้นเพื่อนครับเอากลุ่มก็ดูได้ที่คอมเมนต์ได้คลิปปักหมดแล้ว จัดเลยไม่พูดเยอะ 4,000 ก่อนแล้วกันไป เฮ้ยเสียงอยู่ไหนวะเพื่อน4ตัวว่ะเฮ้ย4ตัวว่ะเฮ้ย ปันพือ ปันพือไอ้บ้าว สวยงาม ไม้แรกพี่ขอตัน ไม้แรกพี่ขอตันไอ้นอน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  นอนพ่อนอนแม่มึงตอกดำแล้วลา <laughs> มันจะมีบ้างไหมว่าที่กูเข้ามาเล่นป๊าบกูจะเล่นแบบ happy ending อ่ะมาถึงก็คือหมุนตันแล้วก็แตกเลยอ่ะแบบนั้นน่ะ พี่โน่เซ็งว่ะเพื่อนครับ เรื่องมันเศร้าชักว่าวนอนหวาดูทรงแล้ว อ่ะแบบนี้ไม่ตกเฮียจำได้เนี่ยถ้ามันมาเป็นแถบแบบนี้เพื่อนครับจำไว้เลย <laughs> ไอ้เหี้ยนอกเกือบไปกู ก็มาเด้ตันแน่ สุดท้ายเหลือแค่2ช่องตกอีกกูก็ไม่รู้ว่าไงแล้วเพื่อน ไม้2ได้เล่นเพื่อนครับ มาลุ้นกันว่าในประตูจะเซฟสวยๆช็อตสวยๆไหมนะ ขอช็อตพันเท่า ขอช็อตพันเท่าเพื่อน ลูกเก้ามาแล้ว1ดอก ยังไงมีอะไรต่อเนื่องไหมเพื่อนไอซ์ มีวาย มีลูกเก้า ยังไงเพื่อนขอลูกเจช่องหนึ่งลงไหม ไม่ลงเพื่อนครับก็คงต้องเลียเช่นเคย ตอนนี้คูณอยู่ที่3เฮ้ยลูกคิวเต็มระบบ ขอ91สวยถ้าคูณไหลดีแบบนี้ก็พอจะมีหวังนะ คงจะได้ลุ้น ช็อตในประตูเซฟสวยๆนะครับ ลูเจ92ลงไปเพื่อน สวยเด้ ลูก10ช่อง3ไอพอปอกบ้าไอพอปอกบ้าไม่ลงนะครับไอตัวเสื้อแดงนี่เราเรียกว่าพอปอกบ้านะ ปอกบาปอกบา พอปอกบ้ายัดแม่เดี๋ยวเจอกูพอปอกเด้งไอ้สัตว์ คูณ9แล้ว มาดิ นายประตูยังไม่โผล่ว่ะ ดอกนี้สวย ดอกนี้สวยคูณ10แล้วเพื่อนครับ เหลือ15 free spin free spin เหลือเยอะเลยนะคูณก็เยอะ อุ้ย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 ผล ไอ้ยันนอกผล สไลด์ผล สไลด์ผลแบบนี้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแน่ เดี๋ยวมาแน่ ลูก9ช่อง3ลงไหมเพื่อน ลูกเคมาแทนบ้างครับยังไงมีอะไรต่อเนื่อง คูณ13แล้ว อุ้ย ตัวแดงพอบล็อกบาร์11หมุน โอ้โหแม่งแต่ว่า กลัวว่าพอคูณเยอะแล้วมันไม่มานะ มันจะเป็นแบบนี้บ้างครับพอคูณเยอะแล้วไม่มา เพราะว่ามันต้องจ่ายโหดไง ดูดิ คูณหลายอย่างโหดนะครับ16แล้ว คือถ้ามาช็อตนี้ก็ขี้แตกขี้แตนอ่ะกูบอกเลยเพื่อน ดูดิ แต่ว่ามันก็คืนทุนแล้วนะ แต่ตอนนี้คือหวังวายสวยๆมากเลยถ้าวายมาสักช็อตหนึ่ง ขอแค่ combo เดียวนี้ combo เดียวนี้เพื่อน ปันพือบ้าว ลูกคิวแต่มันไหลดีจัด แต่อย่างน้อยๆไม้นี้เราต้องได้ 8,000 นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ตกดำไป1ไม้นะ6หมุนนะเฮ้ยยังไม่มาจริงเหรอวะ ขอสักช็อตดิ ขอสักช็อตดิ92ลูก92เต็มระบบ ไอ้ยาเฮ้ยลูก92เต็มระบบอาย ยังไม่มาจริงเหรอเพื่อนครับ เนี่ยพอคูณเราเยอะนะดูดิคูณ22ไหลโหดมาก โอ้โหไม่มาจริงๆว่ะ3หมุนสุดท้าย โอ้เซ็งว่ะ อะไรวะ โอ้ อีกดีอีกดีอึ๊บ โอ้โหไม่มาอย่า เจ้านอกคูณ23กูป่าประโยชน์เลยนะ ได้มา 7,000 โอ้ เสียดายแบบเพื่อนครับ แต่เฮียมองว่า bet นี้น่าจะ work แล้วแหละ ไม้ต่อไปน่าจะนอนโหดๆแล้วแหละ โอ้เสียดายนะคูณต้อง23นะครับ อย่างที่ว่าเพื่อนครับพอคูณเยอะ แม่งก็ ไม่กล้ามาไง ออกทรงลูกป๊อต เล็ด จัดไป สวย สวยเด้ กูไม่กด รู้แหละรู้แหละถ้ากูกดต่อมึงรอตก ถ้ากูกดต่อนี่มึงรอตกเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมึงมาตอนที่แบบ อัลลามาเอ้ยคูณอัลลามา ไม่มีคูณที่ ไอ้เหี้ยโน่มันเฮ้ยได้ combo อีกหนึ่ง combo สวยดิลูกเก้าเต็มระบบไหมดอกนี้ เฮ้ยได้อยู่มั้งครับเอ้า โอ้โหมาตอนคูณน้อย แต่ก็ได้อยู่นะ ไม้นี้ก็ไม่น่าจะขาดทุนแล้วแหละ ก็หวังว่าเดี๋ยวมันจะมาอีกสักรอบเนี่ย มาก็ให้มันสุดหน่อยดีวะเพื่อน พันธงพันเท่าอ่ะจัดมาหน่อยเว้ย ยังไงดอกนี้ ไม่มีอ๋อมีเพื่อนครับ ตอนนี้คูณอยู่ที่6เหลือ12 free spin ลูกคิวลูก9ยังไงลูก J1 ลงไหมเพื่อนลูก J ลูก J ลูก J ไม่ลง ตัวแพง ได้อยู่ เนี่ยช็อตนี้คูณระดับนี้ มันต้องมาแล้วเพื่อน แต่ถ้าเกิดว่ามันนอนให้เราแบบเมื่อกี้แล้วนะ ก็ไม่น่าจะนอนแล้วนะครับน่าจะยากแล้วที่จะมาอีก ลูก10เต็มระบบ ลูกเจด้านบนต่อเนื่องสวย แต่ไม้นี้ก็มีกำไรเพื่อนครับ โอเค ผังลึกผังลึกผังลึก ลูกเจ ยังไง อีก5หมุน นอนอีกสักรอบได้ไหมเนี่ยลูกคิวเบาๆลูก9ช่อง3ไม่ลงเพื่อนครับ เอ้ย นอนสักดอกไม่ต้องหนักมากก็ได้ เคเคเลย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 เพื่อน โอ้แต่เสียดายนะ ด้านหลังไม่มีแต่ตัวแพงทั้งนั้นเลยแต่ว่าด้านหน้าเสือกลงตัวกาก เยี่ยมเพื่อนเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแค่นี้แหละ ขอแค่นี้แหละ <laughs> แค่นี้แหละ ไอสัตว์เอ้ย พอแล้วยัง พอแล้วยัง ทุน 20,000 ตอนนี้มีกำไร 7,000 โอ้ น้อยเพื่อนครับทุน 20,000 ต้องกำไรสัก2 ล้านถึงจะเลิก2 ล้านถึงจะเลิก2 ล้าน ไอ้เหี้ยนอนล้านหัวพ่อม <laughs> ไอ้เหี้ย ขึ้นเบ็ด อย่าไปหยอง อย่าไปหยองแม่งครับ เดี๋ยวมันต้องแตกอีกดิวะมันต้องแตกอีกดิ มันต้องมาอีกดิท่องไว้ ท่องไว้ว่ามันต้องมา ลุย ขอสัก4ขอสัก5ตัวได้ไหม scatter เนี่ยโอ้โห มึงบังคับให้กูต้องกดอีกแล้ว แล้วแบบนี้ปันเปื่อยเบ้า ปันเปื่อยเบ้า ไม่ตกว่ะเพื่อนครับ พอ18ก็แตกนะเห็นไหมเมื่อกี้18ก็แตกนะไม่จำเป็นต้องตันเพื่อนครับ มันจะแตกก็ต้องแตกดิวะ ไหลๆหน่อยเพื่อนไหลๆหน่อยนะ อย่าเพิ่งรีบมานะวาย ขอเก็บคูณแป๊บ A มาแล้ว ขอเคช่องหนึ่งด้วยเพื่อน ไหลหน่อยไหลหน่อย ไหลหน่อยครับมีคิว ยังไงมีอะไรต่อเนื่องไหมเพื่อน ไม่ค่อยไหลเลยว่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยสไลด์พ้น มีพอบล็อกบาร์เพื่อนครับ ยังไงคริสติโนโรนัลโด มี9โอเคเก็บคูณก่อนเก็บคูณก่อน10ช่องหนึ่ง ไม่ลง เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ดีๆนะเว้ยเพื่อน 7,000 เลยนะ เหลือ10หมุนกับคูณ7เพื่อนครับมีลูก9ดอกนี้ แล้วยังไงมีอะไรต่อเนื่องอึ๊บ ไม่มีว่ะ สวย A1 ลงไหม ลูก9มาแทน A ช่อง1ลงไหมเพื่อนลูก A ลูก A ไม่ลง มันจะมาไหมวะมันจะนอนไหมเนี่ย ถ้าไม่นอนนี่แย่เลยนะขาดทุนยับเลยนะ นอนมาตีนอนมาตีช่วยนอนตีนายประตูมาเซฟตี ดอกนี้มีพอบล็อกมากับลูก9เต็มระบบ ได้อยู่เอาเท่าไร สวยกูเด10,000 combo เดียวก็ได้เพื่อน combo เดียวก็ได้ แค่นี้ก็ได้แล้ว ต้องแบบนี้ดิวะ แต่ก็นอนแบบน้อยๆนะครับไม่ได้นอนแบบช็อตหนักๆเลยนะ ต้องการช็อตหนักๆว่ะเฮ้ย A1 โอเคเพื่อนครับกำไรมาประมาณ 5,000 ตอนนี้มี 30,000 แล้ว เอาไหมล่ะ <laughs> เอาไหมล่ะ อย่าเลยเนาะ เราจบแบบมีความสุขดีกว่าเพื่อนครับ กำไร 10,000 ตอนนี้ เอาไงดีวะ เอาไงดีลิดเอาไหมลิดเอาไหม รู้แหละว่าลิดเซียน บวก4บวก5ตัว ไอ้เช็ดแม่4ตัว <laughs> เฮ้ย4ตัวต้องเล่นว่ะเพื่อนครับ10หมุนก็ต้องเล่นว่ะ ถ้ากดตกดำนี่ 30,000 คือจบเลยเนี่ย ถ้ากดตกดำนี่ 30,000 คือจบเลย จะไม่เหลืออะไรเลยเพื่อนครับ ต้องเล่น10หมุนแม่งก็ไม่น่าจ่ายอีกโอ้ย โอ้ยนอนมาทีนอนมาที เหลือ5หมุนแล้วเพื่อนนอนมาทีขอร้อง ลูก9ขอ9ช่อง3จบเลย93ไอ้จ้า จบกันกูสุดท้าย จบแล้วล่ะ <laughs> ไอ้ยา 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 โอ้มาลง5ตัวเบ็ด30โอเคเพื่อนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายสลามัจู